สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคอนสตรักชั่น นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวัน นะครับพุธที่ 17 เดือนมีนาคม ซึ่งวันนี้ก็ผมเดินทางมารีวิวที่นา ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นาแปลงนี้นี่ อยู่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์ และก็อยู่ติดกับชุมชน นะครับเนี่ยผมจะให้ดูชุมชนที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ กับที่นาแปลงนี้เลยนะครับเนี่ย ที่นาแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยบ้านหลังสวยครับสไตล์โมเดิร์น <laughs> นะครับ เป็นที่นาที่ นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ 3 งาน 25 ตารางวา นะครับ ด้านทาง ทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ ติดกับคลองส่งน้ำ นะครับ น้ำก็จะไหลมาจากนู่นแหละครับอ่างเก็บน้ำห้วยเสนง นะครับ เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ นะครับเปิดน้ำมาให้กับ นะครับเกษตรกรได้ทำนากันนะครับ แล้วก็ทางทิศตะวันตกนี่ก็ติดกับถนน นะครับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นถนน นะครับ สาธารณประโยชน์ เข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่นาแปลงนี้ นะครับ มีไฟฟ้าครับเนี่ยอยู่กับติดกับชุมชนแล้วก็บ้านหลังนี้เลยครับเนี่ยใกล้ๆเลยครับ เนี่ยบ้านของคุณครูครับ <laughs> นะครับ มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปานะประปานี่มี2อย่างนะครับ ประปาหมู่บ้าน แล้วก็ประปาการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าอยู่ตรงนี้นี่สามารถใช้น้ำประปาได้2อย่าง นะครับ ประปาหมู่บ้านก็ได้ ประปาส่วน ภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่นาแปลงนี้นี่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงครับ เนี่ยผมจะให้ดูพื้นที่นะครับ เป็นที่นาแปลงสวยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องน้ำครับโอ้โหถือว่าตรงนี้นี่นะครับใช่เลยครับ การทำการเกษตรนี่น้ำตรงนี้นี่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็เป็นที่นาที่สามารถที่จะนะครับมาทำเป็นบ้านสวน นะครับ หรือจะขุดสระบางส่วนนะครับนำดินมาถม นะครับ อยู่ติดกับชุมชนตรงนี้แล้วก็สร้างบ้าน โอ้ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ มีบ้านแล้วก็ทำเป็นแปลงเกษตรนะครับ อาจจะเป็นเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ หรือจะเป็น ที่กำลังมาแรงก็คือนะครับโคกหนองนาโมเดลครับ <laughs> เนื้อที่7ไร่กว่าๆนี่ผมว่าตอบโจทย์ได้ทุกคำถามเลยทีเดียวนะครับ ทางทิศตะวันออกนี่ติดกับคลองส่งน้ำ นะครับทางทิศตะวันตกนี่ติดกับถนนนะครับสาธารณประโยชน์นะครับ คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็อยู่ติดกับชุมชน มีไฟฟ้ามีประปาเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับชัดเจนมากๆตรงนี้เลยครับเนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ระยะห่างจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ถนนสาย226ทางหลวงแผ่นดิน นะครับสุรินทร์กระสัง หรือว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์สำนักงาน หม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ถือว่าใกล้ๆเลยครับเนี่ยเดินทางสะดวกนะครับอยู่ใกล้ๆเมือง นะครับหรือจะจับพิกัดนะครับจากที่ดินแปลงนี้ไปที่เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยนะครับ ระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ถือว่าเป็นที่นานี่ นะครับแปลงสวย นะครับเหมาะที่จะซื้อเพื่อทำการเกษตร นะครับ หรือจะซื้อมาเพื่อเกี่ยวกับนะครับสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัยก็ใช่เลยครับเนี่ยผมใช้ดูบริบทพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้หรือว่าที่นาแปลงนี้นะครับเนี่ย บรรยากาศนี่โอ้โหสุดยอดครับ <laughs> เย็นสบายมากๆเลยครับนี่เป็นช่วงเช้าด้วยนะครับเนี่ยติดกับเนี่ยบ้านของคุณครูนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากๆในเรื่องราวของการทำการเกษตร นะครับอาจจะเป็นเกษตร นะครับผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับโคกหนองนาโมเดล นะครับเพราะฉะนั้นนี่หรือจะถมดินเต็มพื้นที่นะครับสร้างบ้านขายก็ใช่เลยครับ <laughs> ถือว่าเป็นบ้านจัดสรรได้แบบสบายๆเลยเพราะว่าอยู่ในชุมชน แล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ ที่ดินหรือว่าที่นาแปลงนี้อยู่ในเขตของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบอกราคาเลยนะครับ ที่นาแปลงนี้ นะครับเนื้อที่7ไร่ นะครับ7ไร่3งาน25ตารางวา นะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์นะครับมีไฟฟ้ามีประปา เป็นโฉนดครุฑแดง นะครับราคาขายไร่ละ 400,000 บาท 400,000 บาทราคาเนี่ยต่อรองได้ด้วยครับนี่โอ้ ถือว่าเป็นที่นาที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองและอยู่ใกล้ๆเมือง นะครับมีความพร้อมนะครับในเรื่องราวของความสะดวกสบาย นะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟฟ้าประปาถนนหนทาง นะครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่ผม นะครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 085 4900 184 นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดิน หรือว่าเจ้าของที่นานะครับใจดีใจดี <laughs> บอกว่าราคาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าสนใจนี่สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะลดให้เต็มที่เลยว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของนะครับที่นาและก็นะครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามการทำงานของผมครับณัฐพล นะพรหมสวัสดิ์มาโดยตลอด วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ